น้องลำดวน โทลำดวนดวนนี้พี่ได้ พี่ปูขอ รอนวล เจ้าลำดวนอยู่ไหน ลืมรักเจ้านาไร หรือไล่เจ้า ลำดวนจ้า น้อง ลำดวน ลงคลำครวญแต่น้องจะบา พี่เตรียมซื้อแหวนพลอย เจ้าก็ลอยจากลา ดูหรือเจ้าไม่น่า มาหลอกหนุ่มนาอย่างนี้ น้องลำดวนจากดิน เพราะไปได้กลิ่นแบงค์ร้อย รักคนจนหล่นพลอย แหวนพลอยมันด้อยศักดิ์ศรี คนจนไม่ทันจะเด็ด ก็เจอแหวนเพชรคนมี เจ้าลำดวนเลยหนี ทิ้งพี่ให้อยู่ป่าดง ช้ำจำทน โท คนจน ศักดิ์ศรีไม่ ส่ง หน้าแม่ขาวเย้ายวน เจ้าลำดวนไม่ลง ไปลงกรุงสูงส่ง ไม่กลับป่าดงแน่ แล้ว ช้ำจำทน โทคนจนศักดิ์ศรีไม่ส่ง หน้าแม่ขาวเย้ายวน เจ้าลำดวนไม่ลง ไปลงกรุงสูงส่ง ไม่กลับ ป่าดงแน่แล้ว